อะไรน่ะ นกบ่ นกคือหนู ฮะ พอแล้ว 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 สงสารเขา โอ้ย ตายแล้วนก โทโร่แม่ขอนะ โทโร่มา มา มา เอาไม่แม่มา โทโร่ โทโร่ พี่เฟิร์สมาตีโทโร่เลย มันดื้อ <laughs> ดูมัน ทำนกตายเลย โอ้ย รวมคดีโทโร่มีเยอะมากเลย คดีมีเยอะมากเลย โทโร่ไปก่อวีรกรรมอะไรอีก ไปทำอะไรนะ ไปได้หนูมาจากไหนไม่รู้เนี่ย โทโร่มาแม่ดูสิ <laughs> โอ้ เสร็จมัน จับหนูได้อ่ะ อุ้ย <laughs> ทำไมจะไปทำเขาปลิวอย่างนั้นน่ะ ไหนดูสิ เอ้า ตายยังนี่ มาให้แม่ดูหน่อยสิ โห โทโร่ ทำหนูไส้ออกเลย โอ้ ดู โทโร่ ไส้ทะลักเลยอ่ะ โอ้ โหดร้ายมากเลย ไอ้แมวบ้า ดู หัวเหอหมดเลย โอ้ โทโร่ ไปไหนล่ะ ไปได้มาจากไหน แหม เพิ่งจะตื่นนอนนะเนี่ย ดูมัน นี่ตระกูลนักล่าเลย โทโร่ไปได้มาจากไหน โอ้ ชอบกำจัดหนู ดีเหมือนกัน กินผักแม่ หนูชอบมากินผักแม่ โทโร่นี่ โทโร่นี่ ตัวกำจัดหนู <laughs> เฮ้ย บ๊ายบายแล้ว ไปแล้ว